จุดล่อแหลมอีกจุดหนึ่งของการชุมนุมอยู่ที่อาคารรัฐสภาในช่วงเช้า หลังจากที่พันธมิตรซึ่งครั้งนี้นำโดยแกนนำคนสำคัญก็ถูกลดดีกรีความร้อนแรงลงเมื่อตำรวจยอมเปิดทางและไม่ขัดขวางเมื่อมีการตัดไฟของอาคารรัฐสภา ปิดท้ายด้วยการที่นายชัยชิดชอบประธานสภาผู้แทนราษฎรขึ้น ผู้ชุมนุมที่อ้างว่าเป็นการของพันธมิตรถูกควบคุมตัวทันทีพร้อมอาวุธและรถเมล์ วันที่ 7 ตุลาคมจะทำให้รัฐบาลรับมือกับการชุมนุมได้เรียบร้อยมากขึ้น แต่ระเบิด 4 จุดที่เกิดขึ้นในตอนตี 4 ที่บริเวณที่ทำการของสถานีโทรทัศน์ ASTV ก็ยังคงเป็นประเด็นใหญ่ที่รัฐบาลยังไม่สามารถหาคำอธิบายได้ดีถูกใช้เป็นที่ทำการชั่วคราวของรัฐบาลอาจจะเป็นจุดสุดท้ายค่ะที่วันนี้พันธมิตรได้เคลื่อนกำลังมานะคะ
ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยขึ้นเวทีชี้แจงการเคลื่อนขบวนอยู่ในทำเนียบรัฐบาล เวลา 6:45 น.กลุ่มพันธมิตรเคลื่อนขบวนถึงแยกวิสักวันแล้วเคลื่อนต่อไปเรื่อยๆจนถึงแนวกั้นแรกของตำรวจข้างกองบัญชาการกองทัพไทย จากนั้นฝ่าด่านตำรวจไปจนถึงหน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อทวงถามคดีที่เกี่ยวกับกลุ่มพันธมิตร 11:30 น.หลังจากแกนนำกลุ่มพันธมิตรที่หน้ารัฐสภาประกาศชัยชนะที่สามารถทำให้ต้องยกเลิกการประชุมสภาแกนนำกลุ่มพันธมิตรได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมกลับไปทำเนียบรัฐบาลและบางส่วนไปปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลชั่วคราวดอนเมือง